สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท codemobiles นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เราได้ออกแบบตัว Text Input ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ เราก็เริ่มทำการออกแบบตัวไอคอนตรงนี้ ซึ่งไอคอนตรงนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของตัว bread นะครับ ที่เราจะพบเจอกันในการทำพวก notification ต่างๆ มาขึ้นเป็นจำนวนเนี่ย ดังนั้น UI นะครับที่เราจะออกแบบตรงเนี้ยนะครับ มันก็ต้องผสมผสานกัน2 widget ก็คือใช้ stack เข้ามาก็คือมีในส่วนของตัวไอคอนนะครับ button แล้วก็มีในส่วนของตัว ที่เป็นตัวคอนเทนเนอร์ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาออกแบบกันนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ก็กลับมาที่ตรงส่วนของตัว header ของเรานะครับ แล้วก็จะเจอฟังก์ชันที่ชื่อว่า build icon button นะครับ ให้ทำการกดคลิกเข้ามาที่ build icon button ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ตัวฟังก์ชันเนี่ย มันยืดหยุ่นกว่านี้หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ลักษณะแบบ 2 ฟังก์ชัน แล้วก็มี 2 ปุ่มนะครับ ดังนั้นเราก็จะโยนตัวหนึ่งเข้ามา ก็เดี๋ยวเราจะทำการสร้างนะครับ ตัวแปรเข้ามารับ อันดับแรกก็จะเป็นตัวแปร void callback เข้ามาก่อน ก็คือเรื่องของการกดปุ่มนั่นเอง เพราะเดี๋ยวผมจะมีปุ่ม 2 ปุ่มนะครับผมก็จะมีตัวนี้ก่อน แล้วก็ถัดมาก็จะมีเรื่องของตัวไอคอน นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกนะ ก็มีเรื่องของตัว noti นะครับ ก็คือจำนวนที่เราจะต้องโชว์นะครับ ก็เป็น notification โดยเซตค่า default ว่าเป็น 0 ก่อนละกันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ก็ เราก็จะมาทำการนะครับ เปลี่ยน text ตรงนี้เป็น stack ก่อน เพราะมันจะต้องทำการ ซ้อนกันนะครับ ผมก็จะเป็น stack แล้วก็ children มาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ในตัว stack ผมก็จะมีตัว icon button นำมาก่อนเลยนะครับ ปุ่ม นะครับ ซึ่งมันจะต้องมีตัว on press ผมก็โยนตัว on press มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเริ่มพูดถึงเรื่องไอคอนละ เราก็ binding icon ซึ่งไอคอนตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของตัวสี ไอคอนตัวนี้ อ้างอิงไม่ได้ อ๋อ โอเค เราต้องเป็น widget icon มันต้องเป็น class icon เข้ามาก่อน แล้วค่อยโยน ตัวนี้เข้ามา โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมี color ตัวนี้ผมเซตเป็น white ก่อน นะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว ไซส์มันหน่อย ไซส์นะครับ ไซส์เอาสัก 28 โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ตัวปุ่มมาแล้ว ถัดมานะครับ เราก็จะมีตัว bed หรือตัวนั้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ผมก็จะเป็น notification นะครับ ก็ตัวนี้มันเท่ากับ0หรือเปล่า ถ้าเท่ากับ0เราก็ไม่โชว์นะครับ ผมก็จะเขียน logic ว่าไม่เท่ากับ0ถ้าไม่เท่ากับ0นะครับ เราก็ทำการโชว์มันนะครับเราจะเขียนเป็นลักษณะแบบ ternary ก็ได้ โชว์ sized box ก็ได้ ผมขอ ไปลักษณะแบบ ternary แล้วกันนะครับเผื่อบางคนไม่คุ้นเคย ternary นะครับเราสามารถเขียน if ก็ได้นะครับเนี่ยเขียน if ในนี้ก็ได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมพยายามจะปูภาษาให้มันดูยืดหยุ่นนิดนึง เผื่อบางคนบอกเอ๊ะมีแบบนี้ด้วยเหรอนะครับอันนี้คือการเขียนแบบ ternary นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือ logic if นะครับ อันนี้ then ถัดมาก็คือ else ก็คือตัวนี้ครับ else ซึ่ง else ของผมนะครับ ผมจะทำการใช้ลักษณะแบบ positional ตัวนี้นะครับ ในการ บอกว่าตัว bed ผมเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ ผมก็ right 0นะครับ ให้มันอยู่ชิดขวา ทีนี้มันต้องการชายนะครับ เพราะมัน require child ทีนี้ในชายตัวนี้แหละอาจจะงานยักษ์ละก็ผมขอนึกก่อนนะครับเราต้องการเป็นลักษณะแบบวงกลมก็คอนเทนเนอร์เข้ามาก่อนผมเลือกใช้คอนเทนเนอร์ละกันง่ายๆนะครับ คอนเทนเนอร์ตรงนี้ ผมก็ต้องแปลงมันก่อนก็คือ decoration แปลงมันให้มันเป็นวงกลมก่อน ก็คือ box decorate แล้วก็ เดี๋ยวแปลงมันก็คือ border radius ตรงนี้ แล้วก็ border radius dot วงกลมนะครับ แล้วค่าที่ผมจะใส่ก็คือ 12 นะครับ โอเค ผมนึกถึงสีนะพี่แกผมเลยนึกก่อนก็มี color นำมาก่อนนะครับ อันนี้ color สีcolor เดี๋ยวขอนึกก่อนนะครับ ฮะทำไมถึงไม่มี color box decorator เอ๊ะทำไมถึงไม่มี color มา ผมขอดูนะครับ color <coughs> โอเคมีนะครับ ผมก็จะเป็น color แบบ deep orange มาก่อน แล้วก็ border ตรงนี้ก็ใส่เป็น border dot all ซึ่งใน all นี้นะครับ ผมจะคิดถึง color อย่างเดียวก่อน ก็คือไอ้มันต้องมีขอบอะครับ มันต้องมีขอบนะครับ ผมก็ตัดขาวนิดนึง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จัด format นิดนึง ทีนี้ผมอาจจะจัดลำดับอย่างนี้ อันนี้มันก็แค่ตัวเดียวนะครับ ยุบมาอย่างนี้ โอเค ก็ได้ละ ทีนี้เราก็เริ่มกำหนดนะครับค่า constraint มันนิดนึง นะครับ ผมก็จะมี ขอดูบล็อกก่อนนะครับ บล็อกมันคือตัวนี้ decoration มันจะมี constraint อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะกำหนด min width min height นะครับ ก็จะเป็น box decoration min width เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ box constraint นะเนี่ยมันพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะครับ เพราะว่ามันจำเยอะมากเลยนะครับผมนะครับจำผิดจำถูก min width 22 แล้วก็ min height 22 โอเคนะครับ อันนี้ก็กำหนดค่ามันมาแบบนี้ละ ทีนี้ก็เรื่องถัดมาคือเริ่มจะเป็นเรื่องของตัวชายแล้ว เราก็ดู scope มันนะครับ ก็เราจะเซตชายที่ตรงนี้นะครับเราก็จะเป็นชาย ซึ่งชายนี้ผมจะเลือกใช้เป็น text แล้วก็ใส่ค่า noti เข้าไปนะครับ ซึ่งเราจะอ้างอิงตัวแปร noti ข้างบนตัวนี้นั่นเองนะครับเราก็จะพิมพ์ลักษณะแบบนี้เข้าไปนะครับ ก็ notification นะครับเราขี้เกียจมานั่ง dot to string นั่นเอง อย่าลืมนะครับ เราจะต้องแปลงตัวนี้ให้เป็น string ก่อนถึงจะมาเซตที่ text ได้นะครับ ผมก็ขี้เกียจมา to string ผมก็ครอบด้วยตัวนี้เลยนะครับ เป็นลักษณะแบบ string template ไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็ตกแต่งสไตล์มันนิดนึงหน่อย ก็สไตล์ text style color ก็เป็น color dot white แล้วก็ฟอนต์น่าจะเป็นประมาณสัก12 นะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเราไปดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ชึบ ผลลัพธ์ตอนนี้ก็คือขึ้นมาแบบนี้ครับ พอขึ้นมาแบบนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะดูยังไงว่าไอคอนมายังไง ก็เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำการ pass ค่าเข้ามานั่นเองนะครับ แล้วก็ logic ตรงนี้เราก็ผิดด้วยถูกต้องไหมครับ มันจะต้องเป็น notification นะครับ เท่ากับ0ถูกต้องไหม ถึงจะทำการซ่อนนะครับ แต่ถ้ามันมีนะครับมากกว่า0นั่นเองนะครับ คือไม่เท่ากับ0เนี่ย เราจะมาทำการโชว์นี้ ทีนี้ในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอจัดคอมมาก่อน ใน build icon button ตัวนี้นะครับ ให้ scroll ขึ้นไปในส่วนของตัว build icon ตัวนี้ เราก็ทำการโยนเข้ามาครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่ทำอะไรมาก ผมก็โยนคำสั่งเพื่อปริ้นเฉยๆแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิก โอเค แล้วก็ถัดมาอันนี้ผมเขียนเป็นลักษณะแบบ arrow เดี๋ยวจะได้ดูแบบกระชับกระชับนะครับผมก็จะแปลงเป็น arrow ผมก็จะกด alternate enter ตรงนี้นะครับ ปีกกานะครับ กด alternate enter มันจะมีคำว่า convert แบบ expression body เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำการใส่ตัวไอคอนมา ซึ่งไอคอนตัวนี้มันคือไอคอนตัวแรกก็คือไอคอนแบบ ช้อปปิ้งนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Card ปะแบบ card มาก่อน นะครับแล้วก็ copy มาอีกชุดหนึ่งปึ๊บปึ๊บ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น มันเป็นแชทนะครับ ก็จะเป็นแชท แบบนี้ไปก่อน โอเคนะครับทีนี้ผมก็จะใส่ noti เข้ามานิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาเช็คกันก่อนว่ามันมีค่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ สังเกตว่าตอนนี้เรามาแล้วนะครับแต่ไม่มีในส่วนของตัว notification ผมก็จะใส่ notification เข้ามานะฮะนี่ก็เป็น 22 notification เดี๋ยวทำ ก็เอา noti ตรงนี้ด้วย นะครับ9กับ 20ละกัน นะครับอาจจะ format นิดนึงนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็จะได้แล้วผมก็กด save นะครับ เพื่อมาดูผลลัพธ์ ตอนนี้มันก็มี noti ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเหมือนยังเก็บตกไม่เนียนไม่เนียนตรงนี้นะครับนี่ไอ้ text ตรงนี้มันควรจะอยู่ตรงกลางนะครับผมก็ต้องทำการเก็บตกในส่วนของตัว text ก่อนนะครับ ซึ่งไอ้ text ตรงนี้ผมก็จะ scroll ลงมาที่ตรงส่วนของตัว build icon button ตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมดูแล้วก็ มันจะต้องมี text อะไรให้มันนิดนึงนะครับ text อะไรตรงนี้ นะครับ text align เป็นตัว center ก็คือ text align center เพื่อให้มันอยู่ตรงกลางก่อน มาอยู่ตรงกลางแล้ว ทีนี้พออยู่ตรงกลางแล้วอาจจะต้องบีบ padding เข้ามาช่วยนิดนึงนะครับ แล้วก็มาที่ตรง container นะครับ แล้วก็บีบ padding เข้ามา เหมือนมันไม่มีauto ขึ้นไม่รู้เป็นไรนะครับ ผมพิมพ์สดเลยแล้วกันนะที่จำได้ isset dot all นะครับ ใส่ 3 เข้ามาปึ๊บ นะครับ อันนี้ขาด s ไปตัวหนึ่ง เอ๊ะ a โอเค ผมพิมพ์ผิดนะครับเนี่ยผมก็ set padding ให้มัน โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับอยู่เข้ามาได้ตามนี้ละ โอเคนะครับ อันนี้ก็เห็นภาพแล้วว่าเราสามารถที่จะทำเรื่องของตัว noti ได้นะครับ อันนี้เราก็เสร็จละสำหรับตัว fade ตรงนี้นะครับ ทีนี้ยังมีอะไรให้เราเก็บตกอีกเยอะเลยนะครับ ก่อนที่จะจบนะครับในหัวข้อนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัวทำให้ padding มันดูดีกว่านี้หน่อย ผมก็จะทำการ scroll มาที่ตรงส่วนของตัว row ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัว row ตรงนี้ เราจะต้องทำการ set padding ให้มันหน่อย นะครับ ดัน padding นะครับ ผมก็จะ alternate enter ที่ตัว row ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเลือกเป็น padding ซึ่ง padding ตรงนี้ผมก็เซตเป็น 8 ก่อน นะครับ ให้มันมี padding นะครับ บีบตรงนี้ก่อน โอเค พอผมมี padding บีบตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องมีเรื่องของตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องของตัวขนาด space อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตกในคลิปถัดไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ